ครับสวัสดีครับลูกๆม.4 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นคลิปต่อนะครับจากเมื่อกี้ จากข้อ1ที่แล้วนะครับคราวนี้ก็มีอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับมาเพิ่มให้จะได้ เข้าใจยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่1เรา คราวนี้ก็ไม่ขออนุญาตพูดพร่ำทำเพลงมากเนาะ โอเค คราวนี้ครับ <laughs> คราวนี้ครับโอ้ไม่รู้จะรีบไปไหนนะคราวนี้คลุ <laughs> บอะไรวะ <laughs> มาดูลูก จากการสอบถามครับนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวน300คน แสดงว่าตรงนี้คืออะไรครับคือ กรอบใหญ่ๆของมันใช่ไหมครับแสดงว่าตรงนี้คือเอกภพสัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้ ก็คือจำนวนคนไทยนั่นเอง คนไทยครับ กี่คน300คนนั่นเอง พบว่าครับ150คนเคยไปเที่ยวญี่ปุ่น อันนี้เราก็ให้เป็นเซตอะไรหรอกเซต A ไป A คือคน เคยไป เที่ยวฮะ เที่ยวไหนเอ่ย ญี่ปุ่น กี่คนอ่ะ150คนฮะ ก็ต้องมีอะไรต่อหรอกมี B ใช่ไหมฮะB 120คนเคยไปไหนหรอกเกาหลีไปเกาหลีฮะ ไปเกาหลีฮะ120คนฮะ และ80คนไม่เคยไปเที่ยวทั้งสองประเทศนี้ แสดงว่า80คนตรงนี้อยู่ไหนน่าจะอยู่นอก A Union B ใช่ไหมครับ โอเคป่ะ ก็เหมือนเดิมครับพยายามเขียนให้ได้ดอก NA Union B เท่ากับ NA บวกด้วย NB ฮะลบที่เป็น intersect แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น2หรือ3 2หรือ3คืออะไรคือ A B C ฮะอันนี้ครูทำให้ดู2เซตนั่นเอง ฮะ สังเกตว่าเราจะลบตรงที่ intersect ออกเสมอนะครับ3ก้อนก็เหมือนกันลูก3ก้อนก็ลบตรงที่ intersect 2ก้อนออกเหมือนกัน ที่เหลือก็บวกหมดแค่นั้นเองเนาะ คราวนี้ครับ ก็ ขออนุญาตไปวาดรูปให้ดูเลยตามแผนภาพเวนออยเลอร์เนาะ คราวนี้เราก็วาดรูปแผนภาพเวนขึ้นมาลูก แผนภาพเวนวาดขึ้นมา อันนี้คือเอกภพสัมพัทธ์ครับของเซตนี้ซึ่งมีจำนวนประชากรคือ300คน จากนั้นก็วาด ก้อน A ขึ้นมา คือคนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่น วาดก้อน B ขึ้นมา คือคนที่เคยไปเที่ยวเกาหลีกำหนดครับ A B ฮะ โอเคเนาะ โอเคครับจาก300คนนี้ครับคราวนี้มาดูเงื่อนไขครับเขาบอกว่าอะไรบ้าง NA 150 NB 120 และคนที่ไม่เคยไปทั้ง2ประเทศนี้คือ80แสดงว่า80คนนี้ครับคืออะไรลูกคือ300ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยอะไรเอ่ย ลบด้วย220ใช่ไหมถึงจะได้80ซึ่ง80นี้อยู่ไหนครับ อยู่ข้างนอกไม่เคยไปไหนเลย แสดงว่า220ตรงนี้คือ NA Union อะไรหรอ NA Union B เก็ตไหมเก็ต โอเคเนาะ เพราะว่า80อยู่ข้างนอกแสดงว่า NA Union B ต้องคือ200อะไรฮะ220โอเคป่ะทั้งก้อนเนี้ย ที่ครูระบายสี คือ220คนเก็ตนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอกภพสัมพัทธ์เรามีอยู่300คน และคนที่ไม่เคยไปไหนเลยแสดงว่าต้องอยู่นอก A Union B ซึ่งอยู่ข้างนอก80แสดงว่าใน ก้อน A และก้อน B ที่ยูเนียนกันเนี้ยคือจำนวนประชากรคือ220คนโอเคนะ ทันเนาะ โอเคทันจากนั้นครับจากสูตรเมื่อกี้ข้างต้นที่เขียนไปว่า N A Union B เรามันคืออะไรครับคือ N A ใช่ไหมลูกบวกด้วย N อะไรฮะ N B ใช่ไหมครับ ลบที่ inter อะไรลูก intersect ขออนุญาตลบเขียนใหม่ไว้ไม่พอไว้ N A Union B ครับเท่ากับ N A ลูกบวกด้วย N B ครับลบด้วย N A intersect B ฮะ ตอนนี้ครับเรารู้ว่าเฮ้ยก้อนเนี้ย N A Union B มีเท่าไหร่ลูก220เท่ากับ N A N A เรามีเท่าไหร่ครับ100อะไรลูก150บวกกับ NB NB เรามีเท่าไหร่ครับ100อะไรลูก120ลบด้วย NA intersect B ใช่ไหมครับก็ย้ายข้างธรรมดาลูกก็จะได้ NA intersect B ฮะ เท่ากับ270ลบด้วย220เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะที่ intersect คือก้อนตรงเนี้ยที่ intersect ตรงนี้เราดูแล้วมีเท่าไหร่ฮะ 50คราวนี้เข้าไปดูเฮ้ยโจทย์ต้องการอะไรวะ โจทย์ครับให้หานักท่องเที่ยวชาวไทยที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ แต่ไม่เคยไปเที่ยวเกาหลี เคยไปญี่ปุ่นนะแต่ไม่เคยไปเกาหลีครับ NA เท่าไหร่นะเมื่อกี้เรา NA 150ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้มันคือ ขอลบนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราได้อะไรครับได้ตรงที่ intersect มาแล้ว แต่โจทย์ครับโจทย์ต้องการอะไรหรอ โจทย์ต้องการไป ยี่อะไรครับ ไปญี่ปุ่นครับ แต่ไม่ไปไหนฮะแต่ไม่ ไป เกาหลีลูก ไปญี่ปุ่นไม่เคยไปเกาหลีแสดงว่าต้องการพื้นที่ตรงไหนครับตรงที่ครูแรงเงาตรงนี้ฮะ ต้องการเฉพาะ A ไม่เอา A intersect B ก็แสดงว่าตรงนี้คืออะไรครับ คือ150ลบด้วยอะไรลูกลบด้วย50นั่นเอง ก็เขียนเลยครับ150ลบด้วย50ซึ่งคือ100อะไรครับ100คนนั่นเอง ก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเรื่อง โจทย์เกี่ยวกับสมาชิกของเซตจำกัดก็ หวังว่า ทั้ง2ตัวอย่างนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง จำนวนสมาชิกของเซตจำกัด นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครูต้นก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวีดัสและ สวัสดีครับบ๊ายบาย